BACONBASH
เฮ้ย อยากจะเติมเกมไปไล่ต่อยคนแรงๆ ต้องเติมผ่านที่นี่เลย Pay to Win Top Up Pay to Win Top Up เติมถูกเติมคุ้มเติมเร็วที่สำคัญ ปลอดภัย สนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมสำหรับใครที่เล่น Shura อยู่แล้วต้องการจะฟาร์มนะครับผมว่าอยากจะฟาร์มยังไงให้เร็วขึ้นนะครับผมวันนี้ผมก็จะมีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมในการฟาร์มมาแนะนำนะครับผมก็หลักๆการฟาร์มก็คือเราจะใช้ท่าปาบอลเหมือนเดิมกับคลาสสองนะครับผมแต่ว่าจะมีท่าที่เพิ่มเข้ามาเพื่อ cancel animation นะครับผมก็คือจะเป็นท่านี้นะครับผมท่า Rampage Buster นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะเวลายิงแบบท่าเดียวอย่างเดียวนะครับผม สมมติผมใส่ปาบอลอย่างเดียวนะครับผม ปาบอลอย่างเดียวปั๊บเวลาผมฟาร์ม นี่มันก็จะยืนปาอย่างนี้เห็นปะมันจะมีจังหวะหน่วงนิดนึงนะครับผมก็คือมันจะมีจังหวะเว้นไว้นิดนึงนะครับผมแล้วก็สังเกตว่ามันก็มันก็จะเคลียร์มอนไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับผมมันก็มีจังหวะรออยู่นะครับผม หรือว่า ถ้าผมใส่ Rampage Buster นะครับผม นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ว่ามันก็จะมีจังหวะที่รอนะครับผมซึ่ง เราจะสามารถ cancel animation หรือว่าทำให้มันปาเร็วขึ้นได้ก็คือเป็นการใส่สองท่านี้ไปพร้อมกันเลยนะครับผมก็คือ ใส่ ท่าปาบอลกับ Rampage Buster นะผมก็แนะนำให้เซตท่าปาบอลเป็นท่าหลัก แล้วก็ Rampage Buster เป็นท่าที่สองมาดูกันว่าหลังจากเซตแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม เห็นไหมครับผมมันจะปาทันทีไหมครับผมพอปาบอลปุ๊บมันจะตามด้วย Rampage Buster นะครับผม ผมสลับด้านนี้ให้ดูนี่ มันจะเริ่มที่ปาบอลก่อนแล้วก็ตามด้วย Rampage Buster รัวๆนะครับผม เห็นปะมอนมันจะเริ่มไม่เหลือนะครับผม เห็นปะถ้าเทียบกับใส่อันเดียวนะผมมอนมันจะเริ่มแบบ เหลือน้อยลงนะครับผม ซึ่งสำหรับโดยทั่วไปก็ถ้าจุดที่เราฟาร์มไม่ได้มีมอนชิดตัวหรือว่าเหลือเยอะเราก็ใช้แค่สองท่านี้ก็พอนะครับผมก็คือใช้ท่าปาบอลกับตัว Rampage Buster เนาะส่วนอีกวิธีหนึ่งสำหรับใครที่ ฟาร์มอยู่แล้วจุดที่เราฟาร์มอยู่หรือว่า เอ็ม อาร์ อยู่มันมีมอนใกล้ตัวเราเยอะๆนะครับผมก็แนะนำอีกท่าหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นท่า Earth Shaker นะครับผมที่จะเอามาแทรกให้ ข้อเสียของ Earth Shaker จะเป็นเรื่องตัวท่ามันจะมีการไล่ที่ค่อนข้างนานนะครับผมแต่ว่ามันจะค่อนข้างดีในกรณีที่จุดที่เรายืนอยู่ แล้วมันมีมอนอยู่ใกล้ๆตัวนะผมบางทีถ้าปาบอลหรือว่าถ้า Rampage มันจะเคลียร์ไม่ทันแล้วก็ใส่ Earth Shaker เข้าไป ก็เซต Earth Shaker เป็นอันดับสามนะผม ส่วนวิธีการใส่ Earth Shaker ก็จะเหมาะกับแค่ใครที่มีมอนก็คือเราปาไปแล้วมอนมันเหลือนะผมก็ใส่ Earth Shaker เข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะกระทืบให้นะครับผมระหว่างนั้นมันจะก็จะกระทืบให้นะครับผมเวลามอนอยู่ใกล้ตัวข้อดีของ Earthshaker มันเป็นท่า เอ โอ อี นะครับผมทำให้มันเคลียร์มอน ต่อให้มอนไม่ติดกันมันก็เคลียร์ได้นะผมขอแค่อยู่ในระยะการกระทืบเนาะ ก็ใช้แบบนี้นะครับผมก็พยายามยืนใกล้ๆด้วงนะใครใส่ท่า Earthshaker นะครับผมพยายามยืนใกล้ๆด้วงนะครับส่วนของทุกอย่างก็คือเซตเหมือนกับสายปาบอลปกติเลยนะครับผมก็คือเฟืองหลักก็จะใช้เป็นตัวเพียวโซนะครับผมเพียวโซยังใช้อยู่นะเพียวโซนะครับผมแล้วก็เป็นตัวฟอลเล่าเฟอร์รี่นะครับผมก็จะใช้สองอันนี้ก็คือเพียวโซให้มีโอกาสไม่หักบอลเนาะแล้วก็ตัว ฟอลเล่าก็คือทำให้มันชิ่งชิ่งได้ถ้ามอนมันใกล้กันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะผมสำหรับการฟาร์ม ส่วน rune ที่แนะนำก็จะเป็น rune กระจายนะครับผมก็คือเป็นตัว rune อันนี้เนาะเป็นตัว Impulse นะครับผม ที่เป็นสีส้มกับ Impact เอ้ย Impulse สีม่วงกับ Impact สีส้มก็คือเป็นสอง สอง rune นี้นะผมนอกนั้นก็ใส่ตามที่เราต้องการถ้าต้องการ damage ก็ใส่พวก damage เข้าไปได้นะครับผม ก็ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีทิปอะไรแนะนำเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาทำคลิปเพิ่มเติมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนฟาร์มก็ประมาณนี้อย่างผมฟาร์มผมก็ปล่อยแค่นี้เลยนะครับ